ยืนยันแล้วอาย ศรสวรรค์เข้าร่วมว่ายกับโตโน่ แม้ก่อนหน้านี้จะมีกระแสดราม่าเข้ามามากมาย แต่โตโน่ภาคิน คำวิไลศักดิ์ก็ไม่ล้มเลิกความตั้งใจที่จะว่ายน้ำข้ามโขง เพื่อช่วยเหลือโรงพยาบาลตามที่ตั้งใจ ซึ่งก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม หกห้า พบว่ายอดบริจาคอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่แปด ล้านบาทแล้ว และมีทีท่าว่าจะสูงขึ้นเรื่อยๆแบบนาทีต่อนาที คาดว่าก่อนจะเริ่มว่ายน้ำอย่างเป็นทางการ ยอดบริจาคโตโน่อาจพุ่งสูงขึ้นอีกแต่หลัก สิบ ล้านก็เป็นได้ ซึ่งเป้าหมาย ยอดบริจาคในครั้งนี้อยู่ที่ สิบหกล้านเก้าแสนสี่หมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท ทั้งนี้ทางนักร้องดังยังระบุต่อไปอีกว่า เฉพาะขาไป หกถึงเจ็ด กิโลเมตร คนว่ายจะว่ายตรงไม่ได้ เราไม่ใช่เรือ ขาไปเผื่อเหลือเผื่อขาด ไม่น่าจะเกิน สิบ กิโลเมตร ส่วนขากลับถ้าว่ายทางตรงน่าจะอยู่ที่ สี่ถึงห้า กิโลเมตร โดยรวมระยะทางไม่น่าจะเกิน สิบห้า กิโลเมตร เรามีบุยเอาไว้สำหรับเชฟว่ายน้ำ ซึ่งคล้ายทุ่น เหมือนเชือกผูกไว้ที่เอวจะมีบุยลอยอยู่ข้างๆ จะไม่จม เราก็กอดเอาไว้ ซึ่งเป็นกฎของกีฬา Open Water เวลาว่ายแข่งในน้ำในทะเลต้องมีบุย กรณีเกิดตะคริว เราต้องเกาะกอดบุยและพักกินกล้วยได้ ส่วนทีมว่ายน้ำของเรามีเพื่อนทั้งหมด สี่ คน รวมกับตนเป็น ห้า ในจำนวน สี่ คนจะสลับกันว่าย ส่วนตนจะว่ายเต็มระยะทาง โตโน่ระบุพร้อมกันนี้ ยังได้รับแจ้งมาว่าอาย ศรสวรรค์ ภู่วิจิตร อดีตนักว่ายน้ำทีมชาติหญิงแชมป์เหรียญทองและผู้ประกาศข่าว ช่องหลากสีจะขอร่วมว่ายน้ำกับโตโน่ด้วย แต่จะมาร่วมว่ายขณะอยู่ฝั่งไทยช่วงตั้งแต่ลานพญานาคถึงศาลาแสงสิงแก้ว ริมฝั่งโขงหน้าวัดพระอินทร์แปลงเท่านั้น โดยเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม หกห้า เพจเก็บรักเผยภาพซึ้งโตโน่ภาคินสุดกลั้นน้ำตาปล่อยโฮ ใช้แขนเสื้อเช็ดป้อยๆหลังพี่ป้าน้าอา จังหวัดนครพนมเดินมาส่งกำลังใจพร้อมพูดคุยและให้การต้อนรับเป็นอย่างดี มีหวานใจนางเอกสาวนิชาณัฐนิชานั่งเคียงข้าง เรียกว่าแม้กระแสดราม่าจะถาโถมมาทุกทิศทุกทางแต่ความตั้งใจดีของโตโน่ก็มีคนรับรู้เล่นเอาเจ้าตัวถึงกับซึ้งหนักมากทั้งนี้ ทางโตโน่ยอมรับว่ามีความศรัทธาในองค์พญาศรีสัตนคราชรวมถึงองค์พระธาตุพนมเป็นอย่างมากจึงเป็นที่มาของการจัดกิจกรรมเพื่อสร้างจิตสำนึกให้ประชาชน นักท่องเที่ยวหวงแหนอนุรักษ์แม่น้ำโขง และร่วมกันทำกิจกรรมเพื่อสังคมร่วมบริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาล ไทยลาวให้กำลังใจแพทย์พยาบาล ที่มีลำน้ำโขงและพลังศรัทธาเป็นสื่อกลาง นอกจากนี้โตโน่พระเอกหนุ่มยังได้โชว์พระเครื่องคู่กายคือเหรียญกรมหลวงชุมพรที่ห้อยคอแขวนไว้ติดตัวตลอดเวลามาหลายปี และในวันที่ว่ายน้ำก็จะแขวนติดตัวไปด้วย รวมถึงเครื่องรางของขลังทุกอย่างที่ทุกคนให้มา ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ